ส่งเมลหาพิธาคุณไม่ใช่นายกโอ้โหคุณผู้ชมครับก็ตั้งแต่ที่คุณพิธารับเรื่องจากชาวบ้านให้ตามหาญาติที่อิสราเอลแล้วก็ยกหูหาท่านทูตของอิสราเอลนั่นแหละครับปรากฏว่าพิธาเนี่ยมีทั้งเสียงชื่นชมแล้วก็เสียงกลด่าแต่ล่าสุดเนี่ย โดนคนนี้ครับเก็ตชินภัทรส่งเมลหาพิธาเลยนะปรามเลยนะคุณอย่าทำแบบนี้เพราะคุณไม่ใช่นายกนะครับ คือ คุณชินภัทรเนี่ยซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสสเชียงใหม่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ โพสต์ภาพของตนเองนะว่าส่งอีเมลหานายพิธาพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าผมอีเมลหาคุณพิธาแล้วครับโดยมีเนื้อหาแบบนี้คือมีทั้งลักษณะที่เป็นกึ่งไทยกึ่งอังกฤษแล้วก็ไทยล้วนเนี่ยนะฮะคุณไม่ใช่ทั้งนายกหัวหน้าพรรคและสสมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณและเวลานี้ไม่เหมาะสมที่จะหาเสียงปล่อยให้รัฐบาลที่มีอำนาจรัฐและก็กฎหมายในมือทำหน้าที่ของพวกเขาส่วนคุณก็ใช้เวลาขายฝันให้กับเยาวชนต่อไปจนกว่าพวกเขาจะตื่นโอ้โหนะฮะคือไม่ได้เตือนสติอย่างเดียวนะฮะแกยังฟาดกลับอีกต่างหากซะด้วยครับคุณผู้ชมครับมันไม่มีหรอกประเทศไหนที่จะร่ำรวยได้จากการที่รัฐบาลทำนโยบายกู้เงินแล้วก็เอามาแจกประชาชนล่าสุดก่อนฟาดอย่างต่อเนื่องนะครับดึงสติอย่างต่อเนื่อง ลองฟังดูนะฮะว่ามีเหตุสมเหตุสมผลหรือไม่เกี่ยวกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่รัฐบาลจะพยายามเดินหน้าแจกให้แล้วเสร็จเนี่ยนะภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า คุณกรณ์เนี่ยบอกแบบนี้การแจกเช็คช่วยชาติเมื่อปี 52 เพราะว่ามันตอนนั้นมันเกิดวิกฤตการส่งออกถึงขั้น GDP ติดลบนะและช่วงโควิดในรัฐบาลที่แล้วมันก็มีเหตุผลนะมันเกิดมาจากสถานการณ์ที่วิกฤตสถานการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝัน แต่การแจกเงินของรัฐบาลเพื่อไทยมันเกิดขึ้นในสถานการณ์และความจำเป็นที่ตอนนี้ว่ากันตามตรงนะเศรษฐกิจมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ใช่ไหมคุณผู้ชมครับคือโอ้โหโควิดเนี่ยเขาไม่ต้องพูดถึงนะมันสุดๆนะถ้าเป็นรุ่นของพวกผมนี่ก็อาจจะเจอวิกฤตมาสักประมาณ2-3 รอบ อายุประมาณนี้นะฮะแต่40แต่ว่าถ้าเป็นเด็ก ที่เกิดใหม่เนี่ยนะฮะ10 กว่า 20เนี่ยนะอาจจะเพิ่งเจอวิกฤตว่าชีวิตเนี่ยมันหนักหนาสาหัสก็คือโควิดนี่แหละฮะแล้วก็เลยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนั้นมันมีความจำเป็นอยู่แล้วนะแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นหรือเปล่าคุณกรณ์ใช้คำนี้เลยนะว่าบรรยากาศตอนนี้เศรษฐกิจเอาอะมันแย่แต่มันไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นนะแม้ขณะนี้เศรษฐกิจไม่ดีแต่ก็ไม่ได้ถึงจุดวิกฤตที่จะต้องใช้มาตรการเช่นนี้มันไม่มีประเทศไหนในโลกที่ร่ำรวยจากรัฐบาลกู้เงินนะเอามาแจกประชาชนตนคิดว่าประชาชนเอาจริงส่วนใหญ่เขาอยากได้เงินสดคุณผู้ชมว่าไหม เขาอยากได้เงินสด รวมทั้งอีกประเด็นก็คือเมื่อเงินดิจิทัลมีข้อจำกัดในการใช้เชื่อเลยว่าชาวบ้านต้องหาวิธีการแลกมาเป็นเงินสดอ๋อสุดท้ายก็แลก นะสุดท้ายมันก็จะเกิดการเล่นแร่แปรธาตุคือคนอยากได้เงินสดเงินดิจิตอลเขาไม่อยากได้รับมา10,000ไปคุยกับร้านค้านะร้านค้าเอาไป 8,000 แล้วกันนะเอ้ยคุณเอาไป 8,000 แล้วกันร้านค้ารับซื้อมา10,000แล้วของก็ไม่ได้ขายกันนะ สุดท้ายของก็ไม่ได้ขายนะแล้วร้านค้าก็เอาเงินหมื่นเนี่ยไปแลกรัฐบาลชาวบ้านที่ได้สิทธิ์ก็ได้มา 8-9,000 แล้วก็ได้เงินสดนะเขาก็เอาเงินสดเนี่ยไปซื้อสินค้าอย่างอื่นสุดท้ายมันจะเกิดแบบนี้ซึ่งกลุ่มเดียวที่รับซื้อได้ก็คือร้านค้าเห็นไหม สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะต้องมีการขายเงินดิจิตอลนะในราคา discount ในราคาลดแลกแจกแถม นะอย่างแน่นอนคุณผู้ชมครับคือเอาข้อแรกก่อนนะ มันควรทำไหม ในสถานการณ์แบบเนี้ย แล้วในระยะวินัยการเงินการคลังวัฒนธรรมทางสังคมเนี่ยนะมันจะเสพติดไหม นะ คือโควิดมันก็ต้องแจกนะฮะอันนี้สำหรับผมนะมันก็ต้องมีความจำเป็นต้องแจกแต่ปัญหาของการแจกปัญหาของการจัดการมันก็เกิดปัญหาขึ้นในช่วงนั้นนะแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นต้องแจกไหมแต่คุณเศรษฐาพยายามอธิบายว่ามันเป็นการกระตุกนะ มันเป็นการกระตุกเศรษฐกิจนะแต่ก็อย่าลืมนะว่ามันเป็นการใช้เงินกู้นะก็คือเอาเงินของอนาคตมาใช้ สองก็คือพอลงไส้ในรายละเอียดเนี่ยสุดท้ายมันจะเกิดปัญหาอย่างที่ก่อนว่าเอาไว้ไหมก็คือแลกบ้างอะไรอย่างนี้ยุบยิบยุบยับไปหมดโอ้โหคุณผู้ชมครับสถานการณ์เนี่ยนะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคา590 บาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ390 บาทด้านในมี10ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal ยุคลนะครับโดยเฉพาะ Normal ยุคลกับ Easy ยุคลเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว590 ขายแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับ1ชุดมี10ซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ 6 7 8 เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ 30 กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย 40 นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้า2ไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่1นะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ เริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคลคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอย.ตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ 590 แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย390 1กล่องมี10ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคล Easy ยุคลหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคลพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกิน 5 6 7 เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคลเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเอง อันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อันดับที่ 3 หาตัวช่วยแล้วครับ ตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับ กาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับ เพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละ ผมก็ไม่ได้นับนะ แต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลง คือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนัก ก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับ ทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับ หรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับ คนก็ทัก หรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับ สุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใส รูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับ ภายในเนี่ยมันดีมาก นอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ ผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์ เพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไง เราดื่มกาแฟทุกวันนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับ ดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่า โอ้โหมันทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับ หมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับ ก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่า เราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับ และเนี่ยแหละครับ รูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไป ส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับ กาแฟที่ผมยุคลเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง 390 บาทนะครับ สนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับ ผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็ก ๆ ที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงาน เลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆ ก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับ ต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้น เราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชม เราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไป ขอบพระคุณครับ